เสื้อกาวแมเอ้ยไม่ใช่ M A S K แมสเอ่มผ้าปิดตาก T H I N กินหอมกินนี่ S K I S K I N M Y สกินนี่ผมแค่ช็อต H H O T ช็อต T A L L ทอู่อุ่น O L D อุ่นเกชราฮัตทู T A T T O O ฮัตทูรอยสักอิมพ์ D A N B L E ยิ่งโค้งและนิ้มโอ้นี่เทีว P O N Y เแ่ม T A I L โอ้นี่เทียวเออผมหางมา B S A P P Y แฮปปี้มีความสุขลองแฮ่ L O N G H A I R H A I R ลองแฮ่เออผมยาวบี้ C U B B Y ครับบี้รูปเก็บของเก็บเป็นช่องบิบบิบ B I B บิบ B I B B ip. ผ้าวันคอเด็กผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน <Napoleon. S 1> N I B P P L E เนเปิลจุกดูดนม powder P O W D E R powder แป้งคอตฮะคอต C O T คอตเอิ่มเตียงขอ้อ baby B A B Y baby ทารก food F O O D food อาหารเอ่อ uh, baby food B A B Y F โอโอดีเบบี o ้ฟู้ดอาหารเด็กฮะพอดที T ่ P O T T Y พอดที่แปลว่าอะไรกระโถนกระโถนน Boy B O Y บอยเด็กเป็น U A K E U P Wake up ตื่นนอน Get up Get G E T U P Get up เอิม่มล <up> um, ุกที K ่จากที่นอน Make a bed เอิ่ม M A K E A B a. B Make bed <Sh ower>. <S s ีดีแมคอาเบเก็บที e ่นอน shower s, <So cool>. <S, s h, h o so cool. <S Where, wo <S w e r shower ฝักบัว school s h เอ๊ะ s c h o o l school โรงเรียน work W ับเป o r k na. work w o r k นะพี่ work งาน go home g o h o m e go home กลับบ้าน listen L I S T N listen ฟัง um, music M U S I C music music เพลง <S study S, S T U D Y study ห้องเรียนหรืออะไรห้องเรียนเรียนเรปิดอะโบ a b l e a b ลเอ้ยสามารถ act s แสดง add เพิ่ม any a n y any ใดๆ a a n s แ่น a y answer answer a n s แต a เอ้ย e r answer answer คำตอบ among a m a m o n g ระหว่าง โอเว่เอ <laughs> ็นกิอ็นจีเอเอ็นกินอิมมมโอเว่ยเอลวูเอยโอวเอ่มโอวปลว่าอะไรนะเสมอแอนิมอลเอ็นไอเอิ um, right <t om ber> ่มมเอลมเอลนะแอนิมอลสารอ a, a, l, uh. Animals, uh. Um, a r r i เอิ okay. ่ม a r r i v a r r i v อไรมาถึงโอเค d l o u d y คราวนี้เอ้ยคราวดีมีเมฆมาก C L O D ข่าวเมฆเอ้ยไม่ใช่ข่าวฝนอะไระหนาว Fine F I N E ฟ i n เอิ่มจันใส Foggy F, <ock> F O G G Y Foggy เอิม่มหมอก Hot <Yeah. S 1> H O T Hot ร้อน R A I N Y เรนนี่ฝนตก Snowy ส N O W Y s n o อีมะตก Stormy S T O R M Y s t o พายุ Sunny S U N N Y s แดดออก Windy W I N D Y w i n เอ่อินดี y แปลว่าอะไรทาก วินดีแปลว่าอะไรครับล,<ม>ลมพัด